ฮัลโหล <laughs> โอ้น้ำคลอง ครับสวัสดีครับ เกาะช้างบ้านฉันครับวันนี้ มาเล่นน้ำกันอีกแล้ว มาเล่นน้ำบนเขา <laughs> หินลื่นมากครับ มาเล่นน้ำกันน้ำเย็นๆ วันนี้ไม่ค่อยมีแดด
มีฝรั่ง
หนาวไหม หนาวไหมเลียวหนาวไหม
สุดยอดไหม
<laughs> เฮ้ยนู่นลงไปนู่นเลย ไปเอาแต้มมาอาบน้ำไปเอาแต้มมาอาบน้ำเอาแต้มมาอาบน้ำด้วยไป <laughs> ยังไม่พูดเลย3 ขวบเท่าไหร่แล้วเนี่ยเนาะ3 ขวบกว่าแล้ว <laughs> ไปเอาแต้มมาอาบน้ำด้วยไปเนาะ ไปเอาแต้มมา ลีโอ ไปเอาแต้มมาอาบน้ำกัน
มาตรงนี้ก็ไม่มีที่ลา
ครับน้ำตกบนเกาะช้างนะครับ อันนี้เป็นท่อ น้ำที่ชาวบ้านต่อลงไป ใช้ในครัวเรือนนะครับก็จะใช้ แรงดึงดูดของโลกครับ ส่งไปเลยไม่ได้ปั๊มไม่ได้อะไรนะครับก็จะไหลตรงที่ต่ำไปนู่นแล้วก็ไปถึงบ้านเรือนที่อยู่อาศัยอยู่ข้างล่างนะครับ ก็เป็นวิถีง่ายๆนะครับนะ น้ำเย็นดีมากครับ ใสสะอาด ชาวบ้านก็ได้น้ำเนี่ยครับไว้ใช้บริโภคในครัวเรือน ไปตรงนู้นนู่นนู่นไปตรงนู้นนู่น <laughs> หนาวเหรอ เย็นชอบใจ ไหนไหนทำท่าหล่อดิทำท่าหล่อดิ
หันมาหันมา เดี๋ยว มองมอง
ว้าหล่อหล่อหล่อ
หันเลย
หนาว
มาลงมาเถอะแล้ว ได้ไม่ได้
อึ๊บอึ๊บ
เอ๊ะ
ไปหนาวหนาวสั่นแล้ว
เนี่ยลง มันอะไม่รู้ค่ะมันก็ไม่ไปแล้ว
<laughs> ไม่ไปก็เล่นต่ออ่ะ วาย เดินเองได้ตลอดไม่กลัว <laughs> ไม่กลัวลื่นไม่กลัวล้ม ไม่เคยกลัว <laughs> อยู่บ้านกันดื้อเล่นวิ่งไปทั่ว
เอง
<laughs>
เดี๋ยวเขาเห็นอันนี้แหละจะดูนะเขานอน แล้วคนอื่นพูดมาก
อาจจะเล่นสไลเดอร์สไลเดอร์ธรรมชาติ
เก่งมันรอ
อึ๊บ อึ๊บโอ้ย
มาเล่นอันนี้แหละมันมืด
เอาเอา เอา
หัวหัว
นี่ก็หน้าทิ่ม <laughs> หน้าทิ่ม
รอ
รอหน่อยดิรอหน่อยดิ
รอรอ
ทำท่ารอดิหนูไม่รอเหรอ
เนี่ย
รอไหมไม่รอ
รอแล้ว
<laughs> นี่รอสักหน่อยนึง <laughs> หนาวยังหนาวยัง หายหนาวแล้วเหรอ ไปไป ไปเร็วไปหาย่าเร็ว <laughs> ไปหาย่าไปโน่นไป อ้าวเล่นอีก หนาวแล้วไป ครับเส้นนี้ก็เรียกว่า คลองไก่แบ้นะครับลำธารเส้นนี้เขาเรียกว่าคลองไก่แบ้ นี่เป็นจิตรกรฝาผนังตอนนี้ รูปอะไร ศิลปินหรือศิลปะ น่าจะเป็นศิลปะมากกว่าเนาะ <laughs> กำลังเพลินกำลังเพลิน
ตาแล้ว
<laughs> แสบตาแสบตา
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงนี่หนู <laughs> หมาเอ้ย
นั่งลงนั่งลง เออ หาหัวไม่เจอตายเป็น
ดำน้ำไหมนู่นไปมุดตรงลึกๆนู่น
มันดำไม่เป็นอ่ะ
เอา
หนึ่ง
ดำน้ำดำน้ำ <laughs> ล้างหัวล้างหัว อ่ะหัดดำน้ำหัดดำน้ำ
นี่เอามือปิดจมูกเดี๋ยว
เอามือปิดจมูกไว้
นี่ บีบจมูก บีบอ่ะ
หัดดำน้ำหัดดำน้ำ
บีบแล้วก็อ่ะดำเออ
<laughs> เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เอาปิดจมูกปิดจมูกปิด
โอ้ยไม่เอาแล้ว หมาบ้านกลับบ้าน ไปเร็วกลับบ้านเร็วโอ้ติดใจ ไปกลับบ้านแล้วเร็วหนาวแล้วไป ไปเร็ว ดู ติดใจไม่อยากกลับ ไปเร็วยาเลยครับไป เอา ไปกลับบ้าน ไปเร็วไป ไปแล้ววะเร็วไปเร็ว ไป เอ้ยกลับบ้านแล้วหนาวแล้ว ตัวสั่นปากสั่นแล้วไป ไป อึบอึบ